ภาพบ่อขยะในพื้นที่อ่างทองฮะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญอันนี้ขอบคุณภาพจาก Facebook ด้วยนะครับนี่นะฮะก็เราจะเห็นแล้วนะครับนี่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะฮะขอบคุณช่างบอยพี่มันกรรมกรนะครับ Facebook นะฮะน้ำเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่ามันมีข่าวออกไปว่าขยะจะลอยบ้างน้ำมันจะไปตามน้ำบ้างตอนนี้มีการป้องกันกันไว้แล้วแล้วก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงวันนี้ฮะทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคหกนนทบุรีนะครับส่งเจ้าหน้าที่พร้อมกับอุปกรณ์นะครับเข้านั่งเรือเข้าไปเก็บตัวอย่างน้ำรอบบ่อขยะส่งตรวจนะครับเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเนื่องจากว่าน้ำมันท่วมด้านในนะฮะก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณเตือนใจทรงไตรนะครับนายกเทศมนตรีเมืองอ่างทองบอกว่าทำแนวคันไว้ก็ไม่คิดว่าน้ำมันจะล้นเข้าไปได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคันที่ทำไว้เอาไม่อยู่ฮะเพราะว่าปริมาณน้ำมันค่อนข้างเยอะมากวันนี้นะครับเดี๋ยวคุยกับทางท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอ่างทองนิดนึงฮะสำหรับแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับท่านณรงค์พรดูดดื่มเข้ามาสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับผมครับ
ครับท่านฮะตอนนี้วางแนวทางแก้ปัญหาบ่อขยะในพื้นที่ยังไงบ้างฮะ
อ๋อก่อนอื่นผมขออนุญาตเรียนเรียนให้ทราบข้อมูลนะครับว่ากระแสน้ำไม่ได้พัดผ่านเข้าไปภายในบริเวณบ่อขยะนะครับ
ครับ อืม ครับ
แต่เป็นเพียงว่ากระแสน้ำอยู่ด้านหลังด้านหลังเนี่ยด้านหลังของบ่อขยะนะมีมีคูกั้นไว้เรียบร้อยแล้วและขยะส่วนใหญ่ก็เป็นขยะเก่าที่ซึ่งห่างจากคันคูเป็นไปไม่ได้ที่กระแสน้ำจะพัดเข้าไปในกองขยะแล้วพัดพาขยะออกมาแต่สำหรับระดับน้ำที่ขึ้นเอ่อขึ้นมาเป็นระดับน้ำที่ดันตัวสูงขึ้นทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นในบ่อขยะสูงสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ถ้าก็เออบริเวณเศษประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของด้านหน้าส่วนเรื่องขยะใหม่ก็ไม่ได้นำเข้าไปแล้วนะครับ
คือกระแสข่าวที่คนกังวลว่าไอ้ขยะมันจะลอยไปตามน้ำหรือว่าน้ำเสียที่มันถูกน้ำท่วมเนี่ยจะลอยไปอันนี้อันนี้อันนี้จะจะจะไม่เกิดเหตุในลักษณะนั้นใช่ไหมฮะ
อ่าไม่เกิดเหตุครับไม่เกิดเหตุเพราะว่ามันไม่อยู่ในแนวที่ที่น้ำซัดบ่อขยะหรือซัดกระแสเข้าไปนะครับ
อืม ครับ
แต่ทางของเราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับสำนักงานควบคุมมลพิษและสิ่งแวดล้อมที่หกนนทบุรีส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่
ครับ
นะครับเอาเรือออกมาสำรวจเก็บตัวอย่างน้ำเพื่อป้องเพื่อป้องกันเหตุหรืออาจจะมีสารปนเปื้อนที่บริเวณโดยรอบตอนนี้กำลังเข้ามาเก็บตัวอย่างน้ำนะครับผมครับ
ท่านมีข้อแนะนำกับชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าคนที่รับทราบข้อมูลยังไงไหมฮะเพราะว่าหลายคนพอเห็นภาพออกไปเริ่มเริ่มกังวลใจกับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นฮะ
อ๋อโดยทั่วไปโดยขนาดทั่วไปในกรณีเกิดน้ำท่วมสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรควรเฝ้าระวังหรือป้องกันอยู่แล้วก็คือคือโดยทั่วไปก็คือเรื่องของการป้องกันการอ่าน้ำโรคน้ำกัดเท้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นพื้นฐานแล้วคือเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้สัมผัสน้ำเพราะโดยทั่วไปน้ำอ่าไม่ไหลเชี่ยวไปมันอาจจะมีความเจือจางแต่ถ้าน้ำนิ่งหรือน้ำตัวบริเวณจุดอื่นๆก็โดยโดยทั่วไปทางสาธารณสุขก็ในการเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม ครับ
อ่าโรคเท้าเปื่อยอยู่แล้วฮะ
ครับ
ประมาณนี้ครับผม
ครับท่านถ้าให้ประเมินท่านท่านพอจะขีดวงได้ไหมครับว่าระยะประมาณสักกี่ตารางกิโลเมตรหรือกี่ร้อยเมตรรอบบ่อขยะที่จะต้องเฝ้าระวังฮะเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
แต่ตอนนี้คือพื้นที่เฝ้าระวังผมคิดว่าบริเวณตรงนั้นน่ะน้ำไม่ได้ไม่ซัดกระแสน้ำไปแต่ผมว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ควรเข้าใกล้อยู่แล้วนะฮะประมาณสักตรงตรงนั้นไม่ค่อยมีชุมชนนะประมาณสักกิโลนึงผมว่าน่าจะเจือจางนะฮะ
อ๋อก็ในรัศมีตารางประมาณสักหนึ่งตารางกิโลเมตรรอบบ่อขยะครับ
ครับผมครับ
ครับหลังจากหลังหลังจาก
คือหมายหมายหมายถึงหมายถึงว่าและขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ได้วางแผนกับทางเทศบาลพอน้ำพอน้ำลดเสร็จปุ๊บเขาก็เตรียมสาร
ครับ
อี เอ็ม อะไรต่างๆเพื่อไปฉีดเพื่อเพื่อปรับสภาพน้ำอยู่แล้วครับผมครับ
อืม คือถ้าถ้าดูเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการเตรียมการค่อนข้างเยอะหลายคนไม่คิดว่าน้ำมันจะมันจะล้นเข้ามาข้างในหลังจากนี้
อ่าไม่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 นึกว่าน้ำจะเอ่อขึ้นมาระดับน้ำจะยกตัวสูงขึ้นครับท่านครับผม
หลังจากนี้ท่านจะพอน้ำลงจะดำเนินการยังไงคุยพูดคุยกันยังไงเพิ่มเติมไหมฮะ
อ๋อก็ได้วางแผนเบื้องต้นแล้วครับว่าจะต้องเตรียมทั้งปูนขาวทั้ง อี เอ็ม ต่างๆเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคหรือเพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดเพื่อไม่ให้เกิดกลิ่นเพื่อไม่เกิดการกระจายครับท่านครับผม
ครับ
ได้ได้คุยในส่วนของ
หลายคน ครับ
ในในในส่วนของจังหวัดก็เริ่มเริ่มพูดคุยแล้วครับว่าวางแผนแล้วครับผมครับ
ครับท่านทสจอีกนิดเนี่ยบางคนกังวลเรื่องโรคฉี่หนูน้ำจากกองขยะมันจะเกี่ยวอะไรกันด้วยไหมฮะ
อ๋ออันนี้ผมไม่สามารถตอบได้ครับมันต้องขออนุญาตท่านต้องต้องคุยกับทาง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 แพทย์ทางสาธารณสุขนะครับผมครับผมครับ
อืม ครับครับครับอันนี้ส่งตรวจน่าจะได้ผลตัวอย่างประมาณสักกี่วันครับท่านครับ
เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบทันทีแล้วกันถ้าได้ผลตรวจเพราะว่าตอนนี้กำลังเข้ามานะครับผมกำลังเอานำเรือออกไปแล้วครับผมครับผมประมาณเจ็ดโมงก็ถึงนะครับผมครับ
ครับ ครับครับครับเอาละครับ ครับขอบพระคุณท่านมากครับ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 ท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะก็อย่างที่ท่านบอกไปเดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับผลตัวอย่างน้ำเป็นยังไงนะครับขอประชาชนอย่าเพิ่งตระหนกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ในระยะประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรอย่างที่ท่านทสจบอกไปคือเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะฮะเพราะว่าหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับท่านครับ
น้ำไม่ได้ไหลผ่านกองขยะโดยตรงกองขยะไม่ใช่เส้นทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเวลามันเอ่อเนี่ยมันก็จะค่อยๆแผ่ออกไปนะครับมันไม่ได้แผ่แบบเวลาน้ำพัดมาแล้วมันไปทั้งหมดทั้งกองขยะทั้งน้ำอะไรพวกนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะนี่น้ำซึมเข้าไปและน้ำจะค่อยๆแผ่ออกไปช้าๆนะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับประมาณสักโดยรอบหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับรัศมีโดยรอบบ่อขยะหนึ่งตารางหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยฮะโดยรอบทั้งหมดนะครับก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานแล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจก่อนแล้วก็จะรีบแจ้งให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้น ฝากกันไว้นะฮะคนอ่างทองน่าจะอ่วมแน่นอนนะครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้นะครับเราไปกันน้ำฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันค่อนข้างเพราะว่าห่วงจากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะเข้าตัวเมืองแต่ตอนนี้นะครับน้ำจากคลองลำชวดซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ล้นข้ามถนนเส้นอินบุรี ตรงทับยานะครับที่ล้นข้ามถนนเมืองสิงห์บุรีที่ล้นข้ามถนนอำเภอพรหมบุรีน้ำมันเทลงคลองลำชวดนะครับซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วคลองลำชวดเนี่ยนะคุณผู้ชมมันจะมีประตูระบายน้ำไปออกที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณีบรรจบกับแม่น้ำน้อยที่อำเภอโพธิ์ทองเพราะน้ำเนี่ยมันล้นนะครับมันก็แผ่ออกเลยควบคุมไม่ได้นะครับทีนี้ตรงไหนต่ำมันไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือตอนนี้ลดการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาให้ต่ำกว่าตลิ่งเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ลดการระบายน้ำที่ประตูระบายน้ำบรมธาตุที่ชัยนาทนะครับจะแก้ปัญหาได้แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าน้ำตอนเหนือก็ยังเยอะอยู่นะครับจะใช้ระยะเวลาอีกกี่วันนะฮะฝากเป็นกำลังใจสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกที่นะครับต่อไปเคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ